ตำพริกครับ ใส่ ต้มกบครับ
ในเรื่องของการ
อืม
เกี่ยวกับมิจฉาชีพออนไลน์มิจฉาชีพมาทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าโทรศัพท์มาหลอกมาตั๋วมาต้มเฮานะครับส่งลิงก์ให้เฮากดแล้วก็ควบคุมโทรศัพท์ดูดเอาเงินในบัญชีไป ก็ฟ้าวโทรระงับนะครับที่เบอร์1441นะครับบ่ต้องฟ้าวไปธนาคารครับให้โทรเบอร์นี้ก่อน
ตอนนี้ก็ ย่างกบเรียบร้อยครับ
1441ครับ
กำลังตำ
หรือว่าหากพบเบาะแสข่าวปลอมอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบครับ
พริก แกง เครื่องปรุงครับ
สายด่วน 1111 ครับ
โขลกมันละเอียดจักหน่อยไม่ต้องละเอียดมากครับ
ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ทั้งสองเบอร์ครับ 1441
ใส่หัวหอมด้วย
1111นะครับโทรได้ 24 ชั่วโมง วันนี้ตามพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษครับขาวแหลกไปที่ในพื้นที่ของอำเภอไพรบึงครับได้มีการกำหนดการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพในงาน หม่อมคุณลีลาประกาศราชการกุศลนะครับ ในวันที่ 9 พฤศจิกายนตรงกับวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 6:30 น. ส่วนการวิ่งนะครับจะมีทั้งในอำเภอไพรบึงนะครับวิ่งตลอดทาง และเชิญชวนกันได้ครับในการ วิ่งของชุมชนบ้านสังกันนะครับ ครับวิ่งชมทุ่งหอมคุณลีลาประกาศราชตรงไล่ครับ
เออ
ในวันที่ 9 พฤศจิกายน
เดี๋ยวตัดเตาเลยเห็น แล้วสักที
ไปที่ทางด้านสำนักงานเกษตรอำเภอปรางค์กูครับ
เพี้ยหยัง
ที่ตัดปลาแดกอย่างเงี้ยเห็น
ก็ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะ
ใช้แล้วก็เปิด
เด้
เกษตรกรผู้ปลูกข้าวในเรื่องของโรคข้าวในช่วงนี้ครับกับโรคไหม้คอรวง
ใส่หัวหอมบ่อน
สำหรับการแพร่ระบาดครับของแมลงที่ทนตาหนาแน่นเฮ็ดให้อับลมถ้าใส่ปุ๋ยอัตราสูงและมีสภาพอากาศแห้งในตอนกลางวันก็ยิ่งในตอนกลางคืน
ใส่แล้วเนาะ
ลมแรงแพร่กระจายโรคได้เร็วนะครับ ลักษณะอาการของโรคนะครับ ระยะออกรวงโรคไหม้คอรวงหรือว่าโรคเน่าคอรวงครับ ถ้าเขาเพิ่งจะเริ่ม ให้รวงนะครับจะถูกเชื้อราเขาทำลายนะครับ HPV นะครับแต่ถ้าเป็นโรคตอนรวงเขาแก่แล้วนะครับ
ใส่มะละกอใส่มะเขือครับ
ปรากฏรอยแผลช้ำนะครับเฮ็ดคอร่วงเฮ็ดให้เกาะตามงาน ร่วงนะครับเขาก็สิร่วงหล่นเสียหายนะครับเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตน้อย สำหรับแนวทางป้องกันครับ
ใช้ปลาแดกอยู่บ่
ยัง
เรื่องของโรคคอร่วงก็สามารถติดต่อ
เห็นหน้ามันก็จ้าจับ
เกษตรอำเภอปรางค์กูครับที่เบอร์โทร 92
เด้อ
ครับฝากโทรปรึกษามันตรวจแผล
คน
นะครับมีโรคความ
เนี่ย
คอร่วงนะครับมีการเน่า มีการ
มันเสียง
สีน้ำตาลนะครับ มีแผลสีน้ำตาลแผลสำคัญ
โอ้ ย